มาชมข่าวใหญ่ในต่างแดน กับการปิดโรงงานผลิตของค่ายรถยนต์ Ford ในตลาดอินเดีย หลังจาก Ford ขาดทุนหลายหมื่นล้านบาท นับว่าเป็นข่าวใหญ่ที่น่าตกใจในตลาดรถยนต์ของอินเดียไม่น้อยเลยนะครับ รายละเอียดจะมีดังนี้ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มีข่าวลือว่า Ford กำลังถอนตัวออกจากตลาดอินเดีย แต่ Ford ก็ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนะครับ แต่ในเวลาต่อมาไม่นาน Ford ประกาศปิดโรงงานในอินเดียอย่างเป็นทางการ สร้างความตกใจให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ของอินเดียไม่น้อย โดยสาเหตุของการตัดสินใจในครั้งนี้ สืบเนื่องจากการขาดทุนของการดำเนินงานสะสม มากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาท ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แม้จะมีการปรับแผนมาอย่างต่อเนื่อง แต่บริษัทก็ยังไม่สามารถดึงผลกำไรออกมาได้มากพอจากยอดขายทั้งหมด ซึ่งโรงงานผลิตของ Ford ในอินเดีย สอง แห่ง มีกำลังการผลิต สี่แสน คันต่อปี ปัจจุบันมีการผลิตเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยการประกาศดังกล่าวจาก Ford โรงงานผลิตรถยนต์เพื่อส่งออก จะมีการปิดตัวลงไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ส่วนโรงงานประกอบเครื่องยนต์จะยุติบทบาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปีหน้า ข้อมูลจากสื่อชั้นนำของอินเดีย กล่าวว่า Ford จะยังคงมีตัวแทนจำหน่ายรถยนต์พิเศษ ที่เน้นการขาย Ford Mustang รวมถึงรถไฟฟ้า Mustang Mach-E ซึ่งจะเป็นการนำเข้าแบบ ซี บี ยู นั่นเอง ปัจจุบันยังคงมีรถที่ค้างตามโชว์รูม Ford ทั่วอินเดีย ประมาณ หนึ่งพัน คัน และพนักงานของ Ford ทั้งหมดรวม สี่หมื่น คน แม้จะมีการปิดโรงงานและบทบาทในตลาดอินเดีย แต่ Ford ยังมีการดูแลและบริการลูกค้าเต็มรูปแบบ การรับประกันต่างๆ รวมถึงอะไหล่หลังการขายเช่นเดิม และมีการดูแลพนักงาน ตัวแทนจำหน่าย รวมถึงซัพพลายเออร์ทั้งหมด ที่ได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจในครั้งนี้ จริงๆ Ford มีแผนเปิดตัวรถใหม่ในอินเดียหลายรุ่นเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยกเลิกไปโดยปริยาย หลังทำตลาดในอินเดียถึง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งดูจากข้อมูลทั้งหมดแล้ว ก็มีความคล้ายกับการถอนตัวของเชฟโรเลตออกจากตลาดเมืองไทยเลยนะครับ